สวัสดีค่ะแชมป์ชวนกินนะคะ วันนี้จะมาทำบราวนี่ทาร์ตนะคะ อ่าส่วนประกอบเดี๋ยวเราลงไว้ในคลิปเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะเราจะ นำเนยสดนะคะไปเวฟใน ไมโครเวฟก่อน แล้วก็ พอเรานำออกมานะคะ เราก็จะนำดาร์คช็อกโกแลตนะคะ ใส่ลงไปเพื่อที่จะให้เขาละลายตัว จากนั้นเราก็นำเข้าไปเวฟอีก หนึ่งนาทีนะคะ พอเรายกออกมาเราก็จะใส่ผงโกโก้ลงไปละลายเลยนะคะ เพื่อให้เขาเข้ากันสามอย่างเลยค่ะ ใส่ไปแล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ เขาก็จะมีเป็นก้อนบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรนะคะ แล้วเราก็จะพักตรงส่วนโกโก้กับเนยสดตรงนี้ไว้ค่ะ แล้วเราก็จะมาตีตรงส่วนของตัวแป้งนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ตีพร้อมกับน้ำตาลทรายนะคะ ใส่เขาไปลงไปทีเดียวเลยได้ค่ะ แล้วเราก็จะตีเขาประมาณ ห้า นาทีนะคะ ให้เขาขึ้นฟูขาวประมาณนี้เลย เพราะว่าถ้าเราตีไข่แดงไม่ เอ่อเข้ากับน้ำตาลทรายดีนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยเป็นหน้าฟิล์มเท่าไหร่ จากนั้นพอขึ้นขาวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเติมไอช็อกโกแลตที่เราผสมกับเนยสดไปได้เลยค่ะ คนให้พอเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะเติม เอ่อแป้งอเนกประสงค์ลงไปค่ะ พร้อมกับเกลือป่น ตอนที่เวลาเราเติมแป้งลงไปนะคะ เราก็จะ ใช้ ตะกร้อคนก่อนนะคะ โดยที่ยังไม่ต้องเปิดสวิตช์ เพราะว่าเดี๋ยวเอ่อแป้งตรงนี้ค่ะ เขาจะฟุ้งกระจาย จนทำให้มันมันขึ้นมาตรงหน้าเราได้ค่ะ เราก็คนพอเข้ากัน จากนั้นเราก็เปิดสปีด เบอร์ต่ำก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้เขาเข้ากันจนหมดผงแป้งแบบนี้นะคะ คือใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องตีนาน แล้วจากนั้นเพื่อนๆก็ เทใส่ถุงบีบจะง่ายกว่านะคะ เพราะว่าเขามีความข้นหนืดมาก ตรงนี้ ใส่ถุงร้อนธรรมดาเนี่ยค่ะ ใบใหญ่ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะ มาเตรียมถ้วยทาร์ตหวานนะคะ ใส่ถาดที่รองด้วยแผ่นซิลิโคนค่ะ ที่เข้าอบได้ เราก็จะนำตัวบราวนี่ที่เราใส่ถุงไว้เมื่อกี้นะคะ มาตัดตรงก้นเพื่อที่เราจะบีบง่ายๆค่ะ เพราะว่า บางทีเขาจะเทยากนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้วิธีใส่ถุงบีบแบบนี้ เราใส่ถุงบีบแล้วเราก็บีบไปที่ถ้วยทาร์ตประมาณครึ่งถ้วยนะคะ ไม่ต้องเต็มนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขา พอเขาโดนความร้อนเข้าเตาอบเนี่ย เขาจะฟูขึ้นมาเต็มถ้วยเลยค่ะ บีบประมาณครึ่งถ้วยค่ะ กะกะเอานะคะ ให้เต็มทุกถ้วยแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งเป็นอัลมอนด์สไลด์หรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่า เป็นเม็ดเมล็ดฟักทองธัญพืชอย่างอื่นก็ได้ค่ะ พวกที่เป็นธัญพืชอะเวลาเราอบเขาจะไม่ไหม้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆใส่เป็นพวกลูกเกดอะไรเงี้ยอาจจะไหม้ได้ เพราะเขาเป็นผลไม้ เราก็นำเข้าเตาอบประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเราก็นำมาผึ่งบนตะแกรงนะคะ เพื่อให้เขาเย็นแล้วเราก็สามารถแพ็คขายได้เลยค่ะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ